สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆแล้วก็ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีคนมาปรึกษาหารือครับว่า ไป ดูบ้านหลังหนึ่งแล้วชอบมากเลย แล้วยุทธภูมิมันก็เข้าท่า เจ้าของบ้านบอกขาย1,200,000 บาท เขาก็เลย ไป เอารายละเอียดไปขอสินเชื่อ จากธนาคารเพราะว่าจะกะผ่อนกับธนาคาร ธนาคารบอกถ้าคุณซื้อ1,200,000 บาทธนาคารก็ให้กู้ได้ถึง1,100,000 บาทเลยนะครับ คุณก็ออกแค่แสนเดียวแล้วก็ค่าธรรมเนียมค่าอะไรต่างๆอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรก็ว่ากันไป แต่ต้องประเมินราคาทรัพย์ซะก่อน เสร็จแล้ว ยังไม่ทำสัญญาจะซื้อจะขาย ก็เลยให้ธนาคารไปประเมินราคาทรัพย์ก่อน ปรากฏว่า เสียค่าธรรมเนียมไป 2,600 ธนาคารก็ไปประเมินราคาทรัพย์ตรวจสอบแล้วประเมินยุทธภูมิอะไรต่างราคาประเมินสอบถามตรวจสอบ ประเมินไปได้เท่าไหร่ครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับ 700,000 พอประเมินได้ 700,000 ธนาคารบอกคุณจะกู้1,100,000ไม่ได้เลยครับเพราะว่าทรัพย์คุณมีราคาแค่ 700,000 มันสูงกว่า ราคาทรัพย์ครับ เพราะฉะนั้น งานนี้กู้ไม่ผ่านครับ อ้าวและ 2,600 แล้วครับค่าธรรมเนียมที่ประเมินแล้วครับอ้าวอะไรเป็นค่าใช้จ่ายนะครับที่ต้องให้บริษัทที่ทำการประเมินซึ่งโคกับธนาคารเขาไม่ทำการประเมินให้ครับ ไม่ได้คืนนะครับ เขาก็เลยถามมาครับบอกอาจารย์ครับ แบบนี้เนี่ยผมถูกโกงค่าประเมินหรือเปล่าครับ ก็ต้องตอบอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับว่าไอ้การประเมินราคาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องบริษัทที่เขามีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เขาทำการประเมิน พอประเมินไปแล้วได้แค่ 700,000 ถ้าสมมุติว่า คุณที่มาปรึกษานะครับ คุณ ตั้งใจจะซื้อ1,200,000จริงๆแล้วเขาประเมินได้แค่ 700,000 ก็ถือว่าคุณโชคดีนะครับที่ว่ารู้ราคาทรัพย์ว่าราคาทรัพย์มันแค่ 700,000 แล้วพอมาขายคุณ1,200,000มันก็สูงเกินกว่าเหตุ เพราะคุณต้องแบกภาระเพิ่มอีกตั้ง 500,000 วันนี้เนี่ยเสีย 2,600 แต่ไม่ต้องเสียเงินแบกภาระเพิ่มอีก 500,000 ก็ถือเป็นบุญวาสนาครับเอาข้อมูลนั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับเผื่อวันหน้าวันหลังเอาไปใช้หรือไปต่อรองกับคนขายว่าสามารถซื้อขายกันได้ในราคา 700,000 ไปตามราคาตลาดไหมที่เขาประเมินมา ถ้ามันได้การซื้อการขายก็เกิดขึ้นครับ 2,600 ไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะถือว่าเป็นค่าธรรมเนียมในการตรวจสอบทรัพย์สินว่ามันมีราคาประเมินเท่าไหร่ครับ